นี่มันชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
ชื่อยังไงครับพี่
อังไง
แต่อยู่ในพาสปอร์ตเล่นเล่นคม
เล่นยาครั้งสุดท้ายเมื่
ครับ
อไร
ไม่ว่าครับพี่
กี่เม็ด
ประมาณ3 เมตรพี่
3 เม็ด
ครับ
เล่นทุกวันไหม
ป่าว่าก็ไม่เล่นบางทีก็ซ้ำวันเล็กขั้นหนึ่ง ครับไม่เล่นก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าไปซื้อมาจาก
ไปซื้อมาจากของเพื่อนครับพี่
ของเพื่อน
อยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้จะทำเสพี่
ใกล้วัดถ้ำสิงห์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ผู้หญิงผู้ชายพม่าขาย ผู้หญิงผู้ชาย คนที่ขายยาให้มึงอะ
ผู้หญิงกับ
ผู้หญิงใช่ไหมเป็นพม่า
พม่า
อยู่ใกล้วัด
ครับ
เดี๋ยวพากูไปชี้
เดี๋ยวมึงนั่งในรถไม่ต้องกลัวเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นมึง
มึงไม่ต้องลงไปเดี๋ยวพากูไปชี้
เดี๋ยวมึงนั่งในรถมึงนั่งที่บอกอย่างเดียวอยู่ในรถไม่มีใครเห็น ไม่ต้องกลัว
ทำการใน พม่ามาเราซื้อนะครับมาพม่ามาเราซื้อ ต่อแดนกับซัมซิงนะครับต่อแดนซัมซิงไม่ใช่ซัมซิงนะครับหมู่12ครับ สืบทราบมาว่าพม่าเสพ พม่าได้ทำการเสพ วันละ 3-4 เม็ดนะครับ ผมก็เลยให้พม่ามารอซื้อให้ ถ่ายแบ่งเอกสารไว้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้พม่าเข้าไปซื้อครับ
กำนันถ้ำสิงห์ผู้ใหญ่บ้านนา บุก รวบแก๊งเมียนมา ค้ายาบ้า ขายให้แรงงานต่างด้าว สารภาพรับมาจากเอเย่นชาติเดียวกันที่ชายแดนระนอง นายรักชาติแคล้วคล่อง กำนันตำบลถ้ำสิงห์ ได้รับแจ้งจากเจ้าของสวนยางพาราในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรว่ามีลูกจ้างซึ่งเป็นแรงงานชาวเมียนมา มีพฤติกรรมแปลกๆ เหมือนคนเสพยาบ้าจึงเข้าพื้นที่ไปตรวจสอบ พบแรงงานชาวเมียนมาทราบชื่อคือ นายอาแง อายุ 27 ปี จึงทำการซักถามจนนายอาแงรับสารภาพว่า ตนเองได้ซื้อยาบ้ามาเสพจำนวน 3 เม็ด โดยซื้อมาจากผู้ค้าเป็นชาวเมียนมา มีบ้านพักอยู่ใกล้กับวัดถ้ำสิงห์ในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองชุมพร ต่อมาจึงได้ประสานกับนายพานุวัฒน์สวัสดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ตำบลบ้านนา ฝ่ายปกครองที่รับผิดชอบพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบและล่อซื้อ โดยให้แรงงานชาวเมียนมา ผู้เสพที่รับสารภาพว่าซื้อมาจากชาวเมียนมาในพื้นที่ดังกล่าวทำการล่อซื้อจำนวน 3 เม็ดในราคา 200 บาท พร้อมถ่ายเอกสารไว้เป็นหลักฐาน จากนั้น นายรักชาติแคล้วคล่อง กำนันตำบลถ้ำสิงห์ นายพานุวัฒน์สวัสดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ตำบลบ้านนา ได้นำตัวนายอาแง และเพื่อนชาวเมียนมา พร้อมกำลัง นั่งรถยนต์กระบะ ไปทำการล่อซื้อจากผู้ขายรายดังกล่าวที่บ้านพัก ไม่มีเลขที่ อยู่เขตรอยต่อระหว่างตำบลบ้านนากับตำบลถ้ำสิงห์ ขณะซุ่มวางแผนทำการล่อซื้อ เมื่อสังเกตเห็นทั้งสองฝ่ายทำการซื้อขาย ส่งมอบยาบ้าและเงินกันเรียบร้อยแล้ว จึงบุกเข้าชาร์จจับกุมทันทีจำนวน2คนทราบชื่อนายอ่าวอายุ 55 ปี และนางเวอายุ 50 ปีสองสามีภรรยา พร้อมของกลางยาบ้าล่อซื้อ 3 เม็ดและธนบัตรฉบับละ 100 บาทจำนวน 2 ฉบับที่ใช้ล่อซื้อ และตรวจยึดยาบ้าที่ซุกซ่อนอยู่ในกอต้นกล้วยหลังบ้านอีก รวมจำนวน 106 เม็ดและเงินสดจากการขายยาบ้าอีกจำนวน 6,430 บาท จึงตรวจยึดไว้เป็นของกลาง จากการสอบสวนผู้ต้องหาชาวเมียนมาทั้งสองคน รับสารภาพว่าได้ลักลอบขายยาบ้าให้กับแรงงานชาวเมียนมาในพื้นที่มานานแล้ว โดยยาบ้าที่นำมาขายจะไปรับมาจากเอเย่นชาวเมียนมาที่บริเวณชายแดนด้านจังหวัดระนอง ครั้งละ 200 ถึง 500 เม็ด เนื่องจากสะดวกในการซุกซ่อน จนกระทั่งมาถูกจับกุมดังกล่าว จึงได้ควบคุมตัวชาวเมียนมาทั้งสองคน ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งแมทแอมเฟตามีนไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย ส่วนนายอาแงผู้ล่อซื้อและเพื่อนที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นผู้เสพ เจ้าหน้าที่จึงส่งตัวเข้ารับการฟื้นฟูรักษาเป็นผู้ป่วยยาเสพติดต่อไปสำหรับพื้นที่จังหวัดชุมพรยาเสพติดประเภทยาบ้ากำลังแพร่ระบาดในหมู่แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมามีทั้งผู้ค้าทั้งผู้เสพ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางตำรวจภูธรมาบอมฤตอำเภอปะทิว จับกุมผู้ค้าและผู้เสพชาวเมียนมาได้2รายพร้อมของกลางกว่า 6,000 เม็ดผู้ต้องหารับสารภาพว่ารับยาบ้ามาจากเอเย่นชาวเมียนมา ที่ชายแดนด้านจังหวัดระนองเช่นเดียวกัน
6,430 บาท แล้วก็ นายจ้างเจ้าของบ้านไม่รู้เรื่อง แต่ได้ให้การว่า คนนี้ได้กลับไปพม่าเรื่อย เดือนหนึ่งไปกลับไปพม่าประมาณ3 ครั้ง ซึ่งคนนี้พม่าคนนี้เขารับสารภาพว่าได้นำยามาจากประเทศพม่านะครับ
เจ้าของบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี